น้ำปรุงและออดิโคโรน แบรนด์ภุมราภิรมย์จากต้นตำรับเจ้าจอมมารดาแพรรักแรกในรัชกาลที่ 5 ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำย้อนอดีตไปพร้อมๆกันกับความหอมที่ละมุนละไมยิ่งนักนะคะ สั่งซื้อทาง line official ได้เลยนะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่ ดูดวงตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมีเคล็ดลับที่ท่านสามารถนำไปใช้ในชีวิตปรับใช้เลยนะคะ จะได้ตรงแล้วก็โฉลกกับดวงชะตาของท่านเองนะคะ ในดวงชะตาของชาวราศีเมถุน เอาละหมดทุกข์หมดโศกกันแล้วนะคะในชาวราศีเมถุนท่านจะเกิดความภาคภูมิใจในงานของท่านมากๆใครทำงานเกี่ยวกับยานพาหนะงานอสังหาริมทรัพย์งานเกี่ยวกับก่อสร้างหรือว่าการที่จะสร้างอะไรใหญ่ๆนะคะหรือการที่ทำงานเกี่ยวกับธรรมชาติธรรมชาติคือการปลูกต้นไม้การจัดสวนหรือการขาย สิ่งที่เป็นเกษตรทำเกษตรทำสวนทำไร่นาอยู่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จตรงนี้ในชาวราศีเมถุนจะรู้สึกดีเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจเหมือนในช่วงที่แบบเฮ้ยเราทำแล้วมันออกผลิดอกออกผล งดงามทำให้เราเกิดรู้สึกภาคภูมิใจหรือทำไปมี connection ที่ดีการทำไปแล้วมีเพื่อนที่ดีหรือคนที่มาต่อยอดความรู้ทำให้คุณภูมิใจกับในอาชีพการงานของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับคนที่ดวงมีความเคลื่อนไหวขยันขันแข็งเพราะในชาวราศีเมถุนดวงคุณต้องขยันมากๆนะคะเพราะเป็นจังหวะขาขึ้นโชคลาภกำลังมา เพราะฉะนั้นแสดงความยินดีดังๆเลยนะคะกับในชาวราศีเมถุน สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์ที่ หวยเนี่ยจะออกพอดีนะคะอาจารย์ทำนายช่วงนี้พอดีเพราะเมถุนก็มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะแต่ถ้าใครไม่มีโชคมีลาภจะเจอมิตรดีเจอตำแหน่งลาภยศได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสได้เงินก้อนนั่นเองสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาในการออกรถใหม่ในการซื้อเครื่องประดับซื้อทองในการจะซื้อ เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรก็แล้วแต่จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของในชาวราศีเมถุนสำเร็จได้นั่นเองอาจารย์แนะนำเลยเนี่ยในชาวราศีเมถุนนะคะถ้าดวงมาลักษณะเนี้ยดวงหอมดวงเปิดโชคดวงกำลังดีอย่างเงี้ยอาจารย์ให้คุณทวะเนี่ยสั่งซื้อเครื่องหอมภุมราภิรมย์ต้องบอกอาจารย์ทำเองด้วยหัวใจแล้วก็สูตรนี้นะคะตำรับนี้ในสมัยก่อนนั้นจะเป็น ทำตอนตั้งแต่ยุคสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งต้องบอกว่าให้ในชาวราศีเมถุนเนี่ยซื้อเครื่องหอมไปถวายพระบูชาเทพที่บ้านของตนเองเวลาลาออกมาแล้วเราก็สามารถที่มาใช้เกิดเป็นบารมีนั่นเองเพราะอะไรดวงมีโอกาสมียศถาบรรดาศักดิ์ ดวงจะมียศถาบรรดาศักดิ์มากๆอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงหรืออะไร ถ้าลูกศิษย์คนนี้ดูไลฟ์อยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลย เขาเดินทางอยู่เขาเดินทางมาจากอยุธยาเขา เป็นวิถีของนักบวชที่อยู่กับวัดตลอดนะคะ บวชเป็นสายโยคีเนาะสายโยคีก็คือชุดขาว มาจากวัดมเหยงนะคะอยุธยาอาจารย์ก็ดีใจกับเขามากอาจารย์ดูดวงให้เขาอาจารย์ถามเขาว่า ปีที่แล้วดวงดีมากเลยได้อะไรสิ่งที่อาจารย์ได้ยินคำตอบจากเขานะอาจารย์ฟังแล้วอาจารย์อึ้งมากเลยปกตินี่มนุษย์ปุถุชนธรรมดาทั่วไปทุกคนเลยนะเอาไม่ต้องว่าใครแม้ทั้งตัวอาจารย์ก็เหอะถ้าใครถามว่าปีที่แล้วเป็นไงบ้างเราก็จะต้องนึกถึงเรื่องการงานการเงินให้เราเป็นอะไรบ้างไม่ ผู้ชายคนนี้กลับบอกว่าผมดีใจที่ผมได้บวชที่วัดมเหยง อาจารย์แบบอึ้งแบบโหสาธุแต่เขาก็กังวลอยู่ว่าเขา เหมือนกับว่า มีสุขภาพอะไรที่ไม่ค่อยดีอยู่อยากมีงานทำ ก็ดูดวงคุณดีนะต่อไปคุณจะมีงานทำเมื่อเช้าเพิ่งจะได้รับ เมสเสจจากเขา ไลน์เลยเนาะเขาบอกว่าเขาได้งานทำแล้วเกี่ยวกับเครื่องสังฆทาน การขายสังฆทานอะไรพวกนี้อาจารย์ก็โอ้ดีใจจังเลยเนี่ยเห็นไหมขอเรื่องงานก็ได้เรื่องงาน แต่เขาโดยศรัทธาโดยพลังก่อนเขาก็มา จะมาเช่าอ่ะจะ มานี่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดู เขาพยายามติดต่อเพื่อ ขอบูชาน้ำปรุงพรหมาราภิรมย์นะคะซึ่งอาจารย์ก็กำลังเดินทางไปเชียงรายอยู่ แล้วก็พอคุยกับเขาเสร็จอาจารย์ก็ตีรถกลับเลยนะแล้วก็มากรองเพราะว่าจะต้องกรองให้สะอาดที่สุดเลยแล้วก็เขาก็ นำไปใช้อาจารย์บอกเอาจะเอาไปใช้หรือไปถวายพระเขาบอกผมขอใช้เองก่อนเขาก็ไปใช้เขาก็ได้เงินทันทีอันเนี้ยอาจารย์จะไม่อวดอ้างนะจะไม่ชอบแบบการอวดอ้างว่าใช้อันนี้แล้วดีทันทีไม่ คืออาจารย์เชื่อและอาจารย์เอื้อมมือหยิบมาเนี่ยขอ อาจารย์หยิบมาจากหิ้งของพระพุทธเจ้าหลวง พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งอาจารย์บูชาอยู่แล้วนะคะ เขาเอาไปใช้ แล้วเครื่องหอมพวกนี้อยู่ในสมัย รัชกาลที่5เราสมัยก่อนเขาไม่ได้ให้คนทั่วไปใช้ให้ใช้ในเขตพระราชฐานชั้นในเท่านั้นปัจจุบันอาจารย์ได้มีโอกาสได้เผยแพร่อาจจะเป็นอดีตชาติหรือความผูกพันอะไรก็แล้วแต่ได้เล่าเรียนศึกษาวิชานี้มาเขาไปใช้เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้งานทำเลย ซึ่งอาจารย์ก็ยังแบบเอ้ยดีจังเลยแล้วเหตุการณ์เนี้ยประมาณ 2-3 คน ที่ตกงานอยู่และเอาไปใช้ได้งานเลย อีกคน อาจารย์ยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยรีบไลน์มาบอกอาจารย์แม่ได้งานแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเรื่องจริง แต่จะไม่อวดอ้างหรอกว่าฉีดแล้วรวยฉีดแล้วเฮงอาจารย์พูดไม่เป็นหรอกคือลองดูเอาไปใช้ให้คุณเกิดความศรัทธาก่อนนะคะอะไรที่มีประวัติมีสตอรี่มีความ มีสิ่งที่ดีอ่ะอาจารย์ก็จะมาบอกให้กับทุกๆคนนะคะทีนี้มันโยงมาถึงในชาวราศีเมถุนซึ่งดวงคุณกำลังดีมากและต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพเทวา ก็เป็นชั้นสูงที่ดูแลดวงชะตาของท่านอยู่และถ้าในชาวราศีเมถุนสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรก็แล้วแต่มันถึงช่วงเวลาที่ดวงคุณจะปังมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไงดีมากๆเลยแต่ทีนี้ถ้าถามในเรื่องความรักล่ะ ความรักนะอาจารย์จะบอกเลยว่า กลุ่มที่เป็น ผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายอะไรประมาณเนี้ยมันจะโดดเด่นมากคุณจะเจอรักแท้อาจจะฟังอยู่หนูก็เป็นกลุ่มนั้นเหมือนกันแต่หนูยังไม่เคยเจอรักแท้เลยแต่ในชาวราศีเมถุน คุณจะเป็น หนึ่งที่เจอรักแท้ หรือไม่ถ้าไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นคู่รักกันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้น ในชาวราศีเมถุน ไม่รู้จะพูดไงอ่ะสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะอาจารย์อวยพรให้สวัสดีค่ะ